เพื่อนๆดูนี่สิว่าหมากฝรั่งเยอะแยะแค่ไหน เวนดี้เธอโชคไม่ดีเลยนะ แต่ไม่ต้องห่วงเธอได้เริ่มก่อน ก็ได้ไม่เศร้าก็ได้ อย่างน้อยก็มีเรื่องดี แต่ว่าจะออกมาได้ยังไงอะมันออกมาไม่ได้ ออกมาสิ โอ้ไม่นะ นิ้วฉันติดอยู่ในรู ช่วยฉันด้วยทำยังไงดี ก็ได้เดี๋ยวฉันช่วย เป็นไง อีกนิดเดียว ไม่ได้ผลนะ นิ้วฉันยังติดอยู่ งั้นเราต้องใช้มาตรการที่รุนแรง โอ้ไม่นะ มันได้ผลจริงๆเหรอ คิดว่าอย่างไงล่ะ เอาไปสิ กินให้อร่อยนะ โอ้ไม่นะนิ้วฉันติดอีกแล้ว เอาไหมแซมรู้ไหมแค่ล้อเล่นนะฮะ มาลองกันเถอะ อร่อยมากๆเลย อยากลองทุกสีเลยล่ะ รสชาติไม่เหมือนกันแต่อร่อยมากๆลูกโป่งก็เจ๋งด้วย เฮ้ยหวังว่านิ้วจะไม่ติดอีกนะ เอาล่ะได้เวลาฉันลองเคี้ยวหมากฝรั่งแล้ว อย่าใช้เลื่อยดีกว่านะ เอามาให้ฉันมันอันตรายนะ ก็ได้ก็ได้ ฉันคิดว่าฉันมีเหรียญที่จะเอาหมากฝรั่งออกมาได้นะ ฉันมีกระเป๋าตังค์ติดตัวเสมอแหละ มาดูกัน หยอดเหรียญเข้าไปแล้วก็หมุน หมากฝรั่งออกมาแล้ว อยู่นี่เองหมากฝรั่งสีเขียว ที่ฉันอยากลองมาก อร่อยจัง ลูกโป่งก็เจ๋งด้วย งั้นไปกันต่อ อะไรอะมีแค่เหรียญเดียวเองเหรอ ให้ตายทำยังไงต่อดีเนี่ย โอ้ ฉันมีไอเดีย หมากฝรั่งก็เหมือนดินน้ำมัน ทำไมไม่มาลองปั้นเป็นเหรียญกันล่ะ เอาล่ะมาลองยัดเข้าไปกัน แบบนี้ ไม่มีอะไรออกมาเลย ต้องหมุนแรงกว่านี้ ให้ตาย เราต้องใช้มาตรการฉุกเฉิน ใช้เลื่อยไม่ได้ งั้นเราจะใช้ค้อน ใช่แล้ว ได้ผล หมากฝรั่งอร่อยจังเลย ลูกโป่งก็สดใสมาก แน่นอนว่าเจ๋งดีแต่ว่ายังป่าเถื่อนอยู่ดีแหละ พวกเธอไม่มีกระปุกออมสินกันงั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ อะไรกันเนี่ย ใจเย็นๆ มันทำมาจากยาง ทำไมต้องทุบล่ะ แค่เอาจุกด้านล่างออกก็พอแล้ว นี่ไงเหรียญของเธอ อ๋อจริงเหรอ มันง่ายขนาดนั้นจริงๆอะขอบใจนะที่ช่วย ตอนนี้ฉันสามารถกินหมากฝรั่งได้มากเท่าที่ต้องการ และฉันอยากกินเยอะๆ เริ่มจากสีแดงแล้วก็สีเหลือง อร่อยมากเลย ไปกันต่อ โอ้โห พวกเธอดูนี่สิ มีหมากฝรั่งเยอะแค่ไหน ฉันมีเงินเยอะพอที่จะเอามันออกมาได้หมดได้ ตอนนี้ฉันสามารถเล่นกับมันได้ด้วยล่ะ และแน่นอนฉันจะเคี้ยวให้หมด และเป่าลูกโป่งลูกยักษ์ มันกำลังจะมาแล้วคอยดู โอ้ ฉันว่าอย่าดีกว่า มันใหญ่เกินไปแล้ว ให้ตาย ครั้งนี้ฉันได้ขนมเล็กนิดเดียว แค่เมนทอสขนาดธรรมดา พวกเธอดูนี่สิว่าฉันได้ใหญ่แค่ไหน มันเจ๋งไปเลย ใหญ่งั้นเหรอ เมื่อเทียบกับเมนทอสของฉัน ของพวกเธอก็แค่จิ๊บจิ๊บล่ะ ฮะ สาวๆหุบปากหน่อย ความอิจฉาเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะ ดูเหมือนว่าครั้งนี้ฉันจะเป็นคนแรก ไม่ใช่แค่เมนทอสห่อเล็กนะ แต่ข้างในมีขนมแค่ชิ้นเดียวเองอะ แต่อย่างน้อยก็ได้กิน โอ้ยเย็นจังเลยอะ มีน้ำแข็งเกาะที่จมูกฉันด้วย ตลกจัง เอ้ย เธอทำคนอื่นลำบากนะ ไม่ยุติธรรมเลย โทษทีไม่ได้ตั้งใจ เวนดี้เป็นอะไร เปิดไม่ได้อะ อ๋อ ได้แล้วในที่สุด และขนมอยู่ไหน อ๋อ ฉันมีขนมชิ้นเดียวเหมือนกัน แต่ว่ามันใหญ่มาก กัดคำเดียวไม่หมดแน่นอน อร่อยจังเลย สุดยอด โอ้ อะไรกันเนี่ย มันคือรสมิ้นท์ ฉันรู้สึกหนาวเหมือนอยู่เมืองหิมะ ต้องรีบระบายลมหายใจออกมา โอ้ ชิ้นสุดท้าย ผลงานชิ้นเอกของฉันก็พร้อมแล้ว โอ๊ยโอ๊ยเลื่อนจังเลย อะไรกันเนี่ย ฉันจะล้ม ไม่นะเค้กฉัน อ๋อ ดูเหมือนมีคนไม่พอใจเมนทอสของฉันแล้ว แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ แซมตานายแล้ว เยี่ยมมากในที่สุด แต่กล่องของฉันใหญ่มากจนแทบยกไม่ขึ้นนะ แต่ฉันทำได้ นี่ไง ขนมก้อนใหญ่ของฉัน ได้เวลาจัดการมันแล้ว แน่นอนว่าทั้งหมด อร่อยจังเลย หยุดไม่ได้แล้ว มันดีมากๆ แต่ว่าฉันรู้สึกหนาวแต่ไม่เป็นไร ฉันทนได้ โอ้ยหนาว อะไรกันเนี่ยสาวๆเรามีฤดูหนาวท่ามกลางฤดูร้อนมาเล่นหิมะกันเถอะ เป็นความคิดที่ดีเลย รับนะ เฮ้ย ทำไมทำแบบนี้ เอานี่ไปเลยรับไปความแค้นของฉัน พอแล้วนะพอ แต่ว่าต้องยอมรับมันสนุกมากเลย แน่นอนขอบคุณฉันไง ว้าวฉันไม่เคยเห็นแฟนต้าแบบนี้มาก่อนเลย ฉันไม่เคยเห็นแบบนี้เหมือนกันเล็กมากๆส่วนฉันได้ขนาดกลางที่ไร้ที่ติ ไม่จริงหรอกตัวเลือกที่ดีที่สุดก็คือขวดใหญ่ๆของฉัน ดูสิ โอ้ยเจ็บนะ ช่างเถอะ อย่างน้อยฉันก็ได้ดื่มก่อน มาลองกัน โอ้นี่มันไม่ใช่แฟนต้ามันคือเจลลี่ เจ๋งยิ่งกว่าเดิมอร่อยมากๆด้วย ยำยำยำ ฉันชอบมากๆ เจ๋ง แต่ว่าไม่ใช่ฉันคนเดียวที่ชอบมันนะ ผึ้งที่น่ากลัวตัวนี้ก็ชอบด้วย ออกไปนะจะทำอะไรเนี่ย เอ้ยมันขโมยแฟนต้าของฉันเอาคืนมานะพอได้แล้วนะเดี๋ยวนายทำให้มันกดมันจะไปเรียกเพื่อนๆมานะแล้วก็มาขโมยขวดของฉันไปด้วย ให้ฉันกินน้ำส้มซ่าอย่างมีความสุขเถอะนะ วิเศษไปเลย ทุกคนลองหมดแล้วเหลือแค่ฉันต้องจัดการด่วน ว้าวดูสิว่ามันน่ากินแค่ไหนนะ รสชาติก็วิเศษไปเลย มันหนืดมากด้วย ยำยำยำ โอ้โห ดูนี่สิดูเหมือนใยแมงมุมเลย เจ๋ง เหมือนมากๆทีนี้ก็ได้เวลาของหน้ากากสไปเดอร์แมน ถึงเวลากอบกู้เมืองของเรา ดูสิทุกคนว่าฉันทำอะไรได้ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะสามารถไต่เพดานแบบนี้ได้ด้วย เจ๋งอะโอ้ ฉันไม่ควรเอามือออกจากเพดานเลย อร่อยจัง อ๋อ เธอทำอะไรลงไปเนี่ย สิ่งเดียวที่ช่วยเธอได้คือขนมของฉันไม่ได้หกหมดนะ ใช่แล้วตลกจังเลยสไปเดอร์แมน แต่ว่าในขณะที่เธอกองอยู่กับพื้น ฉันจะกินขนมแสนอร่อยให้หมด โอ้แล้วมันคืออะไรล่ะเนี่ย และหนูอยากกินป๊อปคอร์น อ๋อย่าเข้าใจแล้วล่ะหลานรักมันเป็นเรื่องง่ายมาก ตอนนี้ย่าจะต้มข้าวโพดมันจะออกมาเป็นป๊อปคอร์นชิ้นใหญ่ อะไรอะทำไมต้องต้มด้วยล่ะ เรามีเมล็ดข้าวโพดอยู่ด้วย เราก็แค่เทมันลงไปในจานแล้วก็เอาไปอุ่นมันเลย ด้วยไดร์เป่าผมไงล่ะ อันนี้เลย เอ้ยระวังย่าด้วย เจอตัวการแล้ว เธอเกือบทำแว่นตาของย่าแตกนะเอามานี่เลย อย่าคิดว่าย่ามีบางอย่างแต่อยู่ในหูด้วยล่ะ โอ้ขอโทษฮะคุณย่า แล้วทำไงต่อดีนะตอนนี้ โอ้จริงด้วย ฉันจะทำป๊อปคอร์นในเครื่องทำวาฟเฟิล เทเมล็ดข้าวโพดลงไปเลย แล้วก็เติมนูเทลล่าลงไปด้วย น้องสาวต้องดีใจแน่ๆฉันเก็บเมล็ดข้าวโพดเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย เพราะงั้นเอามาใช้กันเลยดีกว่า ป๊อปคอร์นของเชฟต้องดีกว่าของทุกคน เติมลงไปด้วยสกิทเทิล และก็มาร์ชเมลโล่หวานๆแบบนี้ เป็นการผสมผสานที่ลงตัวของรสชาติ แล้วก็ห่อด้วยกระดาษฟอยล์ แล้วก็มาทำให้สุกกันเลย ด้วยที่เผา เรียนรู้วิธีทำอาหารมานะพวกเธอ วิเศษมาก เราสามารถเปิดผลงานชิ้นเอกของเราได้แล้วล่ะ มาดูกันเลย โอ้ว้าว สวยงามมากเลย น้ำลายไหลแล้วนั่นเนี่ย กลิ่นหอมจังเลย นี่แหละที่เราต้องการ ใส่ป๊อปคอร์นลงไปในถังสำหรับเด็กน้อยกันเลย ลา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 โอ้ยข้าวโพดพร้อมแล้วล่ะ เราจะเอามันออกมาเลย เยี่ยมมาก จัดลงบนจาน แล้วก็ ทาด้วยเนยด้วย โอ้โห แบบนี้แหละ น่ากินมาก กลิ่นหอมๆได้กินกันไหม เออ แต่มันกลิ่นอะไรกันเนี่ย ย่าไม่เข้าใจเลย โอ้ย ไม่นะ หายนะชัดๆเลย หลานย่า หลาน เลิกเล่นโทรศัพท์ก่อนสิ อะไรนะฮะ เอ้ย คุณย่า โอ้ไม่จริงวัฟเฟิลของฉัน ทุกอย่างไหม้หมดเลยหรือไง จริงๆด้วย เหม็นมากเลย ทำยังไงดี โอ้ย ให้ตายเถอะ ทุกอย่างพร้อมแล้วหลานรักกินให้อร่อยเลย เออใช่ โอ้ว้าว โอ้แต่ก้อนถ่านนี่คืออะไรเนี่ย มันกินได้จริงๆเหรอ ไม่กินไม่ได้อะ โอ้เอาละแล้วนี่คืออะไรข้าวโพดงั้นเหรอแล้วป๊อปคอร์นอยู่ที่ไหนอะงั้นก็ได้มาลองกัน ไม่ใช่สิ่งที่หนูต้องการเลยอะ โอ้ทางนี้ดูเจ๋งมากเลย แถมมีที่คีบมาด้วยเพื่อความสะดวก นั่นมาร์ชเมลโล่งั้นเหรอ โอ้ว้าว โอ้อะไรกันเนี่ยอร่อยจังเลยขอบคุณค่ะเชฟเชฟชนะหนูชอบป๊อปคอร์นของเชฟมากที่สุด โอ้น่ารักมากเลยดีใจที่เธอชอบนะ โอ้ อย่าแตะต้องมันนะสำหรับหนูน้อยเท่านั้น และตอนนี้ทำเค้กป๊อปให้หน่อยนะคะ มันคืออะไรเนี่ยโอ้งั้นอยากจะพยายาม โอ้ เธอแบบนี้แหละบอนไซ เยอะรับไปเลย โอ้ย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  โอ้ดูเหมือนว่าจะได้แล้ว โอริโอแหลกแล้วล่ะ ตอนนี้ก็เพิ่มนูเทลล่าที่ฉันชอบเยอะๆเลย แบบนี้แหละ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากัน มันออกมาเป็นลูกบอลที่ยอดเยี่ยมเลยล่ะ แบบนี้เลยเห็นไหมล่ะ วูล์ฟเวอรีนออกปฏิบัติการแล้วระวังด้วย ดูเหมือนทุกอย่างจะพร้อมแล้วล่ะเหลือแค่ต้องราดน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่ลงไป ราดลงไปเลย เค้กป๊อปของฉันจะหวานขึ้นด้วยและก็อร่อยขึ้นด้วย แต่ว่าเราสามารถตกแต่งด้วย sprinkle หลากสีได้อีกด้วยนะ โอ้อีก แบบนี้แหละเสร็จแล้วล่ะแทนแทน โอ้ว้าวเธอเป็นผู้ชายที่น่ารักจริงๆย่าจะลงมือแล้วล่ะ เทแป้งลงไป เทนมสดลงไปด้วย แล้วก็ตอกไข่2 ฟอง ตอนนี้ก็ตีให้เข้ากันเลย และมันจะออกมาเป็นแป้งโด เอาล่ะงั้นก็มาตรวจสอบกันหน่อยโอ้ใช่แล้วย่าชอบนะ ตอนนี้เราก็เทแป้งลงไปในแม่พิมพ์กันได้เลยแล้วก็เอาไปอบในเตาอบได้ แบบนี้แหละงั้นย่าไปก่อนนะ ในกรณีแบบนี้เชฟจะทำเค้กช็อกโกแลตเสมอล่ะ เราต้องหักช็อกโกแลตลงไปแล้วก็ปั่นให้เป็นช็อกโกแลตชิพ ในนี้เลย เยี่ยมมากเปิดเครื่องแล้วใช้แรงปั่นสูงสุดเลย เยี่ยมจริงๆ ตอนนี้ก็เติมนมข้น แล้วก็ใช้ มือคลึงด้วย ทำเป็นลูกกลมๆเลย เรื่องแบบนี้ไว้ใจใครไม่ได้นอกจากตัวฉันเอง ฉันสามารถทำรูปทรงกลมที่สมบูรณ์แบบได้ จากนั้นก็วางไว้บนเขียง แบบนี้แหละถุงมือไม่ต้องใช้อีกแล้วตอนนี้ได้เวลาตกแต่งแล้วล่ะ โอ้มันน่าตื่นเต้นมากเลยเลือกอะไรดีนะ สีเหลืองแล้วกัน ตอนนี้ฉันจะละลายมันในน้ำร้อน ใช่แล้วใช้ได้แล้วล่ะ จากนั้นก็เอาเค้กป๊อปมาจุ่มให้ทั่ว โอ้ใช่ perfect มากเลย ตอนนี้ก็เสียบหูแล้วก็วาดปิกาจูด้วย Voila ลูกบอลของย่าก็พร้อมแล้วล่ะ เค้กสดใหม่จากเตาหอมจริงๆ โอ้ตกแต่งด้วยวิปครีมด้วยนะ จากนั้นก็มัชเมลโล่ แต่ก่อนอื่นย่าจะตัดมันแบบนี้และทำเป็นกลีบดอกไม้นะ ใส่ลงไปเลยเห็นไหม เหมือนมาก แล้วก็ใส่เบอร์รี่ไว้ตรงกลางด้วย สวยจังเลยล่ะ ใช่ เป็นต้นกระถางไม้ที่ดีมากเลย แต่ไม่เสียดายเพื่อนร้านรักของย่า เอ้ย แล้วมาอยู่บนหัวได้ไงเนี่ย คุณย่า กิ่งไม้สีเขียวน่าจะใช้ได้แล้วล่ะ โอ้ ไม่ได้ตั้งใจนะ ช่างเถอะ สิ่งสำคัญคือดอกไม้พร้อมแล้วล่ะ เหลือแค่ปลูกในกระถางแบบนี้ ฉันจะทำอะไรสนุกๆให้หนูน้อยพอใจ เธอจะชอบมันแน่ๆ เป็นไงล่ะ โอ้ว้าว เราพร้อมแล้วล่ะ น่าสนใจทั้งนั้นเลย เริ่มจากไหนดีนะ อันนี้เหมือนเค้กป๊อปที่หนูวาดมากที่สุดเลยล่ะ มาลองกัน อ๋อ หนูชอบมันนะ ขอบคุณนะพี่ชาย ดอกไม้นี่น่ารักจังเลยอ่ะ คุณย่าเก่งที่สุดเลย หอมมากด้วย แล้วรสชาติเป็นยังไงนะ อร่อยมากเลย เป็นกลีบดอกไม้ที่อร่อยมาก เอาแล้วเค้กป๊อปอยู่ไหนอะ โอ้แปลกจังเลย โอ้การ์ตูนโลกโปรดของหนู น่ารักจัง เจ๋งมากๆ นี่คือปิกาจูหนูชอบ บราโวเชฟ มันนี่เลย รสชาติไม่เลวนะ เราจะเลือกอะไรดีล่ะ ของคุณย่าหรือเชฟดีนะ เธอคิดว่าไง เธอยังลังเลอยู่เหรอ แน่นอนปิกาจูเก่งกว่าอยู่แล้ว แล้วดอกไม้ล่ะย่าพยายามเต็มที่เลยนะ ใช่แล้วคุณย่าชนะ โอ้ ขอบคุณจะหลานรักของย่า ครั้งนี้เราต้องทำอะไรกันนะ หนูอยากกินเราแบบนี้ โอ้ย่ามองไม่เห็นอ๋อเข้าใจแล้วล่ะ งั้นย่าจะทำแป้งก่อน เอ๊ะ แป้งหมดแล้วกันเหรอ โอ้ย เออ นี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่จริงนะ มองไม่เห็นอะไรเลย จิว โอ้ยจามซะแล้วล่ะ โอ้แต่ช่างเถอะ มาทำแป้งกันต่อดีกว่า งั้นก็ใส่นมได้ แล้วก็ใส่ไข่ด้วย และที่ตีช่วยย่าได้เสมอเลย เยี่ยมมาก จากนั้นก็เทลงในกระทะแล้วก็ทอดได้แล้วล่ะ แล้วก็รอให้มันสุก และต้องพลิกมันมาได้เวลาด้วยนะ ใช่แล้วมันออกมาเป็นแผ่นแป้งแล้วล่ะ หอมจังเลยล่ะ ตอนนี้ย่าจะใส่ใบผักกาดหอมมะเขือเทศแตงกวาแล้วก็หั่นชิ้นๆเลย ใส่บรอกโคลีด้วยนะ ตอนนี้ก็ห่อกันเลย เอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฟังย่าสิ อะไรกันเนี่ย โอ้ย่าเข้าใจแล้วล่ะย่ามีพริกหยวกอยู่ย่าจะหั่นเป็นวงแล้วก็เอามาครอบแป้งไว้อย่างนี้เลย ทำได้ดีมากสวยด้วย เนื้องั้นเหรอเอ้ยน่าขยะแขยงอะ โอ้ยแล้วฉันก็ไม่ชอบกินผักด้วยอะ ทำยังไงดีเนี่ย โอ้ฉันรู้แล้วฉันมีหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้าอยู่ในกระเป๋าด้วย ฉันจะเอามันออกมารีดเป็นแผ่นแป้ง แบบนี้แหละคอยดูนะมันออกมาสวยมากเลยแล้วก็อร่อยด้วย แบบนี้แหละเป็นไงล่ะ ตอนนี้ไม้นวดแป้งไม่ต้องใช้แล้วแล้วก็ต้องใช้ทวิกซ์แล้วก็มาร์ชเมลโล่แทน แล้วก็โรยด้วยขนมหวานสุดยอดมากมาย เห็นไหมล่ะห่อได้แล้ว โอ้ฉันเกือบลืมเนี่ยใส่วิปครีมด้วยจะขาดได้ยังไงล่ะยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดี หั่นเนื้อบางๆแล้วก็เอามาทอดในกระทะได้แล้ว วิธีนี้ดีที่สุดในการจุดไฟ เห็นไหมล่ะใส่น้ำมันลงไป แล้วก็มาจุดไฟกันเลย เห็นไหมล่ะวิธีนี้ดีกว่าเยอะแล้วก็เร็วกว่าเยอะเลย บอกแล้วโอ้ยดับไฟแล้วอย่ากลัว ไม่ต้องกลัวนะคะคุณย่าเชฟควบคุมทุกอย่างไว้แล้วล่ะ เอาล่ะเนื้อใกล้จะพร้อมแล้วได้เวลาจัดวาง แล้วมีส่วนผสมทุกอย่างแล้วใส่ซอสมะเขือเทศด้วยนะแล้วก็เสิร์ฟได้แล้ว สมบูรณ์แบบ โอ้ว้าวเร็วจังเลย หนูน้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เอาล่ะมานับกันใครจะเป็นคนแรก โอ้คุณย่า โอ้รูน่ารักจังเลยมาลองกันกลิ่นก็หอมดีนะ อ๋อ หนูไม่ชอบกินผักอะหนูไม่อยากกินมันน่ะ งั้นมาดูโรของเชฟกันดีกว่า กลิ่นก็หอมดีนะ แล้วก็มีผักอีกแล้วอะไม่ต่างกันเลย โอ้ผักอีกแล้วอะเยอะมากๆเลย โอ้โห ความหวังทั้งหมดอยู่ที่พี่ชายแล้ว มันดูสวยกว่าของคนอื่นเยอะเลยเธอเห็นนี่มะ มีช็อกโกแลตด้วย ว้าว นี่มันอร่อยเกินบรรยายเลย หนูรู้แล้วใครชนะ พี่ชายของหนูนี่เอง อะไร ฉันเหรอยันชนะ เย้